สำนักงานเกษตรจังหวัดระนอง ลงพื้นที่ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ในเดือนพฤศจิกายน 2567 นางเพ็ญประภา จันทร์คง เกษตรจังหวัดระนอง พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่ม และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ร่วมกับเกษตรอำเภอเมืองระนอง เกษตรอำเภอกะเปอร์ เกษตรอำเภอกระบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ ลงพื้นที่ดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนโยบายขับเคลื่อนโครงการสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการลดต้นทุน และการหาตลาดส่งออกสินค้าเกษตรเพิ่มเติม จังหวัดระนองคัดเลือกเป้าหมายในการดำเนินงานจำนวน 3 ชนิดสินค้า ได้แก่ มังคุด ปาล์มน้ำมัน และกาแฟ มีการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของแปลงเกษตรกรทางด้านกายภาพ ชีวภาพ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ของสมาชิกแปลงใหญ่กาแฟหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของสมาชิกแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมัน ตำบลราชกรูด หมู่ที่ 7 ตำบลราชกรูด อำเภอเมืองระนอง จังหวัดระนอง จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานของสมาชิกแปลงใหญ่มังคุดน้ำตกบกราย ตำบลน้ำจืด อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง จัดเก็บข้อมูลพื้นฐานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และข้อมูลพื้นฐานด้านพืชของสมาชิกวิสาหกิจชุมชนกลุ่มมังคุดหวานเพื่อการส่งออกลำเลียง อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง โดยการจัดเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินความเหมาะสมสู่การพัฒนาศักยภาพสินค้า ในการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูงต่อไป